สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาสุขภาพค่อนข้างมาก คือหยุดหายใจขณะหลับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่รบกวนจิตใจผมมาก ผมต้องไปหาหมอแล้วก็ใช้อุปกรณ์พิเศษนี้ในการนอนทุกคืน ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราขาดสิ่งนี้เราอาจจะแย่ได้ แต่เมื่อผมได้ทานมาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากที่ผมอยากให้ทุกคนได้ลอง ลองเลยครับ
เป็นโรคนี้ครับ คือหยุดหายใจในขณะหลับ ถามว่ามันเกิดจากอะไรฮะหนึ่งน้ำหนักตัวเยอะ แต่ถามว่าคนกรนเนี่ย บางครั้งไม่จำเป็นต้องอ้วนก็กรนนะครับ ก็กรนมันเกิดจากฮอร์โมนที่ drop ลงด้วย กล้ามเนื้อที่มันหย่อนคล้อยมันทำให้ลิ้นเราตกมาปิด ลิ้นเนี่ยจะมาตกมาปิดที่ หลอดลม เมื่อหายใจไม่ได้สมองขาดออกซิเจน และอาจจะนำไปสู่โรคหัวใจในอนาคต บางคนถึงขั้นไหลตายไปเลย นี่คือที่มาของโรคไหลตายนะฮะ คือทุกคืนที่นอนเนี่ย คือทุกคืนที่เสี่ยง ฉะนั้นท่านสามารถเอา product ตัวนี้เนี่ยไปให้กับ ผู้บริโภคที่กำลังมีปัญหาสุขภาพเมื่อ 40-50 ปีแล้ว ทุกคนกรนครับ เครื่องช่วยหายใจเนี่ยจะทำหน้าที่ดันอากาศเข้าไป เพื่อให้คุณเนี่ยมี ชีวิตได้ ตื่นขึ้นมาเจอคนต่อไปนะฮะ นี่คือลูกผมเอง ผมเบื่อมากฮะ การนอนที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย เสียงมันก็ดังฮะ ดังเหมือนมีเครื่องปั๊มอากาศอยู่ตลอดเวลา ถ้าผมไม่นอนอย่างนี้ ผมก็ต้องนอนบนเก้าอี้ที่มี slope 45 องศา ผมว่าไม่มีใครในห้องนี้อยากเป็น ไม่มีใครอยากเป็น การนอนที่ทุลักทุเลมากฮะ ถ้าเครื่องนี้พังเมื่อไหร่ผมเสี่ยงมาก ฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าปัจจุบันนี้ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ต้องใช้ เพราะสารสำคัญในนั้นเนี่ยจะช่วยปรับฮอร์โมนบางอย่างให้มีความสมดุลมากขึ้น นะฮะ product ของเราเนี่ยสามารถจะดึงชีวิตและช่วยคนที่เขารักเนี่ยกลับมามีชีวิตที่มีคุณภาพดังเดิมได้ ฉะนั้นขอให้มั่นใจครับว่าท่านกำลังอยู่ในธุรกิจที่ทรงอานุภาพมากๆ product ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอันหนึ่งทีเดียวครับ
ครับ Maqui Plus ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คุณต้องลอง ขอบคุณ Maqui Plus มากครับ